ขอกราบนมัสการพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ทุกๆรูป และเจริญพรมายังผู้มีบุญทุกๆท่าน อาตมาภาพในนามพระผู้จำพรรษาและเป็นพระผู้ดูแลภายในที่พักสงฆ์อนุรักษ์ป่าช้าภูศิลาตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ขอโอกาสมาบอกบุญเรื่อง เชิญร่วมทำบุญในงานถวายรูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำขนาดหน้าตัก30 นิ้ว และเชิญร่วมทำบุญ ผ้าป่าสมทบทุนในการซ่อมแซมเสนาสนะภายในที่พักสงฆ์แห่งนี้ เช่นด้านหลังนี้ เป็นเมรุเดิมของทางที่พักสงฆ์ ซึ่งใช้มานานแล้ว เมรุหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ภายนอกอาจจะดูดีแต่ภายในนั้นแตกร้าวแล้วเพราะใช้งานมานาน ทางที่พักสงฆ์จะมีโครงการบูรณะใหม่ ย้ำว่าบูรณะใหม่แต่ไม่ได้สร้างใหม่นะครับแค่บูรณะ และจะมี โครงการ ซ่อมแซมกุฏิอีกประมาณ 3-4 หลัง ผู้ใด ที่ประสงค์จะร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชี 6360510249 บัญชีนี้เป็นบัญชีชื่อร่วมระหว่างพระสงฆ์หนึ่งรูปและฆราวาสอีก2ท่าน ชื่อบัญชีพระชัยวัฒน์อินทิรักษ์และนายวริชัยถาบุตรและนายประสบโชคแผนดีบัญชีนี้ เปิดรับร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา หรือถ้าท่านผู้ใดประสงค์ที่จะร่วมทำบุญเพื่อขอรับพระเครื่องและวัตถุมงคลหรือขอรับใบอนุโมทนาบัตร ก็ร่วมทำบุญผ่านอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี 02030219185 1 ชื่อบัญชีอาตมาภาพพระชัยวัฒน์อินทิรักษ์ ผู้ใดร่วมทำบุญกองละ 5,000 บาทขึ้นไป อาตมาภาพถึงจะได้ยื่นเรื่อง ไปยังเจ้าคณะตำบลเพื่อขอออกใบลดหย่อนภาษีให้หรือออกใบอนุโมทนาบัตรให้ ในยอดที่ทำบุญกองละ 5,000 บาทขึ้นไป หรือถ้าผู้ใดร่วมทำบุญกองละ159 บาทถึง 1,500 บาท อาตมาภาพก็จะมีวัตถุมงคล ที่อาตมาภาพได้ไปขอจัดสร้างมาจากวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายวัด สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออวยพร ให้สิ่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ผู้ที่ร่วมทำบุญ และผู้ที่ร่วมแชร์งานบุญของทางที่พักสงฆ์นี้ จงประสบแต่ความโชคดีมีชัยความเจริญรุ่งเรือง ตลอดทั้งครอบครัวและบริวาร ตลอดกาลนานเทอญ